มาดูหนูดี สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้ เชิญดูพบกับเชิญดูหนูดีแล้วนะคะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เราจะมาขายลูกชิ้นปิ้งกันนะคะ เย้
เราจะมาขายบาร์บีคิวกันนะคะ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างคะโห มีไข่นกกระทา มัชเมลโล
มีคนมีผัก
่ โอ้โหมีไก่ด้วยไก่ตัวเบ้อเร่อเลย
ตูดไก่
<laughs> มีตูดไก่ขายด้วยเหรอ
วันนี้เรามีแขกพิเศษด้วยนะคือเหล่าดาบพิฆาตอสูร
โอ้ โห เต็มเลย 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 โอ้โห เหมือนออกมาจากป่าเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
มีใครอยู่ไหมเอ่ยร้านเจดีเปิดแล้วนะ ทานจริง
ผมหิวครับ
อุ้ย
โอเค
ผมหิวครับ
ถือค่ะ
เชิญเลือกได้เลยนะ เชิญเลือกได้เลย จะกินอะไรกันดีเนี่ย โอ้โห
หิวมากเลยเมื่อกี้ไปปราบอสูรมา
โอ้โห ทันจิโร่กินเยอะๆเลยนะ
ใช้แรงเยอะขอลูกชิ้นหนึ่งไม้ครับ
หยิบ
โอเค
หยิบเองไม่เป็นไม่มีมือ
ก็บึด
ขอปลาหมึกหนึ่งไม้ครับ
ปลาหมึกปลาหมึก
ขอไข่หนึ่งไม้ครับ
โอ้โห กินเยอะมากเลยนะทัน
ก็เป็น
ขอเห็ดหนึ่งไม้ครับ
จิโร่เนี่ย
กินตอนนี้ไหมคะ
สี่ไม้ฝากย่างด้วยครับ
โอเค
ทันจิโร่ไม่กินผักเลยเหรอ จะทำให้ไม่แข็งแรงนะทันจิโร่
ไม่กินไม่ชอบกิน
เอา
เดี๋ยวเขาก็เลิกผักเอง
รอยืนดูยืนรอปิ้ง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 
โอ้โห
ปิ้ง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 ตรงนี้ได้ไหมยืนดูด้วยปิ้งตรงนี้ยืนดูยืนดู
โอเคโอเค
พวกนายไม่ได้กินหรอก พวกนายไม่ได้กินหรอก
ได้กินต้องต่อคิวนะ ต้องมีคิวนะ โอ้โหย่างลูกชิ้นแล้ว อันนี้มันเป็นลูกชิ้นเนื้อนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
ลูกชิ้น โอ้โหสี่ไม้เลยนะ ทันจิโร่
โอ้ยวันนี้ใช้มือจับได้เลยเนี่ยเจ้าต้องมีพลังแน่เลย เจ้าต้องมีปราณแน่เลย ปราณแม่ค้า
ทันที่เราใส่ซอสอะไรคะ
ใส่ทุกอย่างเลยฉันกินได้หมดเลย เอ้ยผมกินได้หมดเลย
อันนี้เป็นซอสเนื้อใช่ไหมซอสเนื้อ โอ้โห น่ากินมากเลย
ช็อตเนื้อช็อตเนื้อ
บิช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  เรียบร้อยค่ะไม่เอา
เอ๊ะ แล้วเธอคือใครเนี่ย เธอคือชิโนบุเหรอ
ใช่ชิโนบุ
นั่นมันเชี่ยวชิโนบุนี่
เธอเป็นชิโนบุปลอมตัวมาขายของเหรอเนี่ยเธอ
หิวแล้วหิวแล้วเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังโอ้โหสลับเอาต้องกลับข้างก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องกลับข้างก่อนใช่ไหม
นี่เป็นพระเอกนะเธอต้องกินผัก
เอา
ใช่ฉันเป็นพระเอก
ทำไมทันจิโร่ถึงไม่กินผักเนี่ย
ไม่กินไม่ชอบ
เสร็ จแล้ว
เสร็จแล้วเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยโอ้โหมีเห็ดนะมีเห็ดปลาหมึกดูดิแม่ก็ชอบกินนะปลาหมึกเนี่ยมีไข่ด้วย
สี่ไม้
ขอบคุณครับ
แถมน้ำมาให้ด้วย
แถมน้ำด้วยทันจิโร่ไปนั่งกินตรงนู้นไปนั่งกินตรงนู้น
นี่
เงา นั่งกินดีๆนะทันจิโร่ เจ้าของร้านใจดีมากเลยเนี่ยมาป้อนทีละคนเงา
ยำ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 
เออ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  เออเออหยิบจากไม้ค่ะหยิบจากไม้ มีความสกปรกเล็กน้อย
หิวน้ำหิวน้ำ
โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วทันจิโร่คนอื่นเขารออ้ยู่
โอ ยอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
วางใหม่
ไปละ
สี่ไม้เท่าไหร่ครับ
ด้วย 5 บาท
สี่ไม้5 บาทสี่ไม้5 บาท
ร้านเจ๊ดีทำไมมันถูกอย่างนี้
ถูกมากตรงกับยุคตอนนี้เลยเด็กๆทุกคนต้องใช้เงินมีค่าและต้องประหยัดนะคะ
ครับสิ
อ่ะ5 บาท
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย เธอเอาอะไรบ้างคะ
สวัสดีผมชื่อเคียวจูโร่ผมหิวแล้ว
ลูกหูค่ะ
สวัสดีครับ ผมขอไก่หนึ่งตัว
กินเยอะมากเลย
หรืออย่างนี้
ใช่เอาอย่างนั้นเอาไก่หนึ่งตัวโอ้ใช้มือจับด้วยร้านนี้
แล้วเราไม่ย่างก่อนเหรอ
ขอไส้กรอกหนึ่งไม้
ไส้กรอก
ผมหยิบให้
ไส้กรอก
โอ้
นี่เอาไปไส้กรอก
เต้าหู้
โอ้ยเต้าหู้สีเหลืองเพิ่มพลัง
ไข่นกกระทา
ใช่เหรอนั่นนะไข่นกกระทาอันนี้
อ๋อเหรอไม่ใช่
โอ้ยนั่นอะไรปีกไก่ปีกไก่
ปีกไก่ ข้าวโพด
โอ้ยทำไมเธอถึงกินเยอะจังเลยล่ะเคียวจูโร่
เนื้อ
โอ้ โห
แล้วก็สเต็ก
โอ้พอแล้วกินเยอะมากเลย
โอเครอ
เยอะจังเลยนะคะคุณเกียวจูโร่
さよなら
อย่าเพิ่งค่ะอย่า
อาริกาโต
ค่ะอย่าค่ะอย่าร้องค่ะเดี๋ยวเพิ่มไปเลยค่ะ
โอ้ยเนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อย่างใส่ซอสด้วยสิใส่ซอสด้วยสิมันจะได้อร่อย
เดี๋ยวค่อยใส่ตอน เสิร์ฟ
โอ
หอมหอมหอม้หอมหอมหอม
หอม
เราไม่ทำไมเดี๋ยวจมูกดำหรอกค่ะ
หอมหอม หอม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  ฉันรออยู่ฉันรออยู่
ดูสิเคียวจูโร่นั่งรอตรงนี้นะ
คิ้วเหมือนดินสอจังเลย
ทำไมมาล้อคิ้วฉันล่ะ เธอเป็นแม่ค้าภาษาอะไร
ไม่ใช่
ปิ้งเร็วๆหิว
ไหนเคียวจูโร่เลือกอะไรมาบ้างเนี่ย โอ้โห
ปีกไก
ปีก่ไก่นะ
ไข่อย่างเดียว
ไข
ไข่
่ ไส้กรอกกับเต้าหู้นะ
โอ้โห กินเยอะมากเลย
อีกด้าน เกียวจูโร่ฝากดูด้วยนะ
ขาดไก่ขาดไก่ไก่ตัวใหญ่ไก่ตัวใหญ่
มันมีแค่สอง
ไก่ตัวใหญ่ฉันสั่งครั้งแรกเลยไก่ตัวใหญ่ อันนี้ไง
โอเคค่ะรอแป๊บนึงค่ะ สุกแล้วค่ะ
โอ้โหใช้มือเลยเหรอแม่ค้าคนนี้ไม่สะอาดเลยนะ ฉันจะเรียกกระทรวงสาธารณสุขมาดูแลเธอ
อยากไม่ ฉันเอาไก่เลยค่ะ
ตูดไก่ตูดไก่ไปทางนี้ก็ตูดไก่
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะคิจูโร่โอเคพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ไก่
ไก
ย่างค่ะเหลือแค่นี้ค่ะวับ
่ เหลืออะไรเนื้อเนื้อเนื้อโอ้โหเนื้อชิ้นใหญ่มากเลย
ใส่ซอสด้วยใส่ซอสด้วย
เลือกซอสสิ
ฉันเอาซอสสีน้ำตาลนั่นน่ะสีมันสวยดีเหมือนเสื้อฉันเลย
เสื้อของเธอสีแดง
อันนี้ หูฉันไม่ค่อยได้ยินนะฉันเลยพูดเสียงดัง
เธอเอาค้อนทุบหูตัวเองทุบหูตัวเองเหรอ
ใครจะเอาค้อนทุบหูตัวเองฉันไปสู้กับปีศาจมาต่างหากแล้วปีศาจเอาไม้แทะหูฉัน
เลีย
หอมจังเลย
โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
หิวแล้ว
โอ้โหใช้มือไม่ร้อนเหรอนั่นน่ะ
เดี๋ยวฉันจะนั่งกินอยู่ตรงนี้
ไม่อย่าเพิ่งค่ะเหลือค้อนค่ะ
เอาตก
เดี๋ยวเอาคอนมาแล้วกันฉันไม่ไหวฉันหิวฉันกินก่อน
เสร็จแล้วค่ะ กิน
อื้อหือ
คอนไหมค่ะ
มีตัวไหนยังไม่ได้กินอีกเนี่ยเขารอคิวตั้งนานแล้วนะเนี่ยจานมีจานเดียวฮะ
เอากิยูก่อนสิ
เดี๋ยวก่อนอ่ะนี่แก๊งผู้หญิง
แก๊งผู้หญิงมาแล้วสวัสดีค่ะพวกเราสามคนหิวมากเลยวันนี้จะมาขอกินร้านเจ๊ดีนะคะ
โอ้โห นี่เธอมากินเหรอ
ใช่จ้า
เลือกจากชิโนบุเลยค่ะ
ฉันกินสามคนในถาดเดียวกันเลยจ้าเอาจานมาจ้า
โอเคฉันจะ เธอชอบแบบนี้ไหมชิโนบุ
อุ้ยชอบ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 เธอเลือกให้ฉันเหรอ เธอเลือกแต่สีชมพูเหรอเป็นผู้หญิงหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่
เรานั่งรอตรงนี้นะ
โอ้โหแม่ค้าเลือกเองด้วยลูกค้าไม่ต้องเลือกเลยเนี่ย เอาพอแล้วกินคนละไม้ก็พอแล้วเปลือง <laughs> อืม โอ้โหมีไข่ด้วยเพิ่มพลังนะมีไข่นกกระทา มีอะไรอีกไข่นกกระทาไม้ที่สอง อ้าวไข่นกกระทาไม้ที่สาม
ได้แล้ว
ตอนนี้นะคะน้องๆก็รอย่างอยู่นะ ดูสิแก๊งเอาตายแล้วตายแล้ว ระเนระนาดไปหมดเลยเนี่ยฮะไม่มีเก้าอี้นั่งนะร้านเจ๊ดีเนี่ย
ญี่ปุ่นเนี่ยยืนกิน
<laughs> ญี่ปุ่นเหรอยืนกินเหรอคะ
ย่างเสร็จแล้วค่ะ
โอเคมาเร็วมาเร็ว
งั้นหนูจะเพิ่มเติมให้นะคะ เพิ่มเติมด้วยผักค่ะ
โอ้โหเพิ่มเติมให้ผักนะจะได้แข็งแรงเหรอ
ใช่ค่ะ
เพื่อความสวยงามบนจานกับข้าว
ไม่ใช่ค่ะ ให้กินค่ะ
อ้าวแปว แปว
เขาบอกไม่ชอบกิน
เอา
ได้ยินเขาด้วยเหรอ
ใส่มาหนึ่งไม้ไข่ไม้ที่สองไม้ที่สาม
สาวๆนี่กินน้อยจังเลย
สาวๆกินแค่คนละสองไม้ โอ้โหโอ้โหนั่นอะไรนะแถมน้ำด้วยแถมน้ำ
โอ้แถมน้
สองอัน
แถมน้ำ
ำโอ้สองอัน
แต่เขามีสามคนน่ะ
มีสามคนนะ
เอาแก้วใหญ่ไหมเอาแถมน้ำมัน
ไม่ใช่
โอ้โหราดซอสราดซอสราดซอสนิดหน่อยต้องอร่อยมากๆเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเนซึโกะไม่ดูดน้ำอย่างนี้หรอก
พอเนสโกะมีไม้ไผ่
เนซึโกะไม่กินเหรอ
ไม่
อ้าวตอนนี้ของสาวๆก็เสร็จแล้วนะคะน้องๆโอ้ยมารวมกันอย่างโอ้โหกินโอ้โหโอ้โหเอาเละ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 เอากินกินกินแบบเรียบร้อยหน่อยกินแบบเรียบร้อยหน่อย
เดี๋ยวป้อนให้นะจ๊ะ
โอ้โห
โอเค น้องเนนเอามิสลิ
เอา มิสลิมิสลิ
น้องเนนค่ะ
ถอด <laughs> ถอดไม่ไผ่โอ้ยขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งให้เขาดูดน้ำบ้างสิ ให้เขาดูดน้ำบ้าง
มีน้ำด้วยเหรอจ๊ะเธอแถมน้ำด้วยเหรอจ๊ะโอ้โหโอ้โหโอ้ยเธอนั่นเธอให้ฉันดูดน้ำหรือเธอเอาน้ำมาโอ้ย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 เบาหน่อยจ้ะเบาหน่อยจ้ะเจ็บนะจ๊ะเจดีตอนนี้นะคะน้องๆน้องหนูดีก็ขอเป็นคนซื้อบ้างนะคะให้ป๊าป๊ามาเป็นคนขายแทน <laughs> ดูหน้าป๊าป๊า <laughs> โอ้ยเอาอะไรคะลูกค้าคนนี้เอาอะไรคะ
อย่าเพิ่งค่ะ
เอาเร็ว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 กำลังจะเปิดร้าน
โอ้
โอเค
แล้วเปิดร้านแล้วครับ
ค่ะ ค่ะหนูจะเอาอันนี้หยิบ
เลือกเลย
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
เลือกเลย
โอ้โหเอาเลยเอาเลยโอ้โหสามไม้โอ้โหตอนนี้นะน้องหนูดีก็อยากเปลี่ยนมาเป็นคนซื้อบ้างเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับการขายชอบซื้อนะโอ้โหหยิบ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 ใหญ่เลยหยิบใหญ่เลย
กินหมดแล้วนั่นน่ะ
กินหมดหรือเปล่าเนี่ยหยิบใหญ่เลยโอ้ยปลาหมึกปลาหมึกน้องหนูดียังไม่เคยกินปลาหมึกของจริงเลยนะรู้เปล่าโอ้โหปีกไก่ปีกไก่ปีกไก่เยอะเยอะมากโอ้โหทำเสียงยังไงนะเมื่อกี้ทำ <laughs> โอ้โหมีผักด้วยโอ้โหโอ้โหไม่น่าเชื่อกินผักก็โอ้โหเยอะเยอะไปแล้วหรือเปล่าคะเยอะเยอะไปละโอ้โหตายแล้ว
กินไม่หมดโดนปรับ
อะไรนะป๊า
กินไม่หมดโดนปรับ
กินให้หมดนะ
ไม้ที่หนึ่งก็คือปีกไก่นะครับเด็กๆ
เอ๋มามาค่ะเอ๋มามาดู
อืม
ไม้ที่สองก็คือปีกไก่เหมือนกันนะครับเด็กๆ
แอบนั่งมาดู
ไม้ที่สามก็อ้าว ไม้ที่สามคือไข่นกกระทานะครับ ไม้ที่สี่เป็นมัชเมลโล่นะครับ
อืม
ไม้ที่ห้าเป็นเต้า หู้นะครับ ไม้ที่หกเป็นปลาหมึกไอ้ ใครขายกันแน่เนี่ย ไม้ที่เจ็ดเป็นเห็ดนะครับ ไม้ที่แปดเป็น
ลูกค้าตื่นแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเร็วมาเร็ว ลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเร็ว พร้อมกินหรือยังพร้อมกินหรือยัง
มาแล้วคร
โอั
บที่คุณลูกค้าเลือกไว้
้ เยอะมากเลยจะกินไหวแล้วเนี่ย
ทั้งหมด210 บาทครับ
ยังไม่ได้ทันกินเลย
จ่ายเงินก่อนสิ
อ๋อจ่ายเงินทีหลังใช่ไหม โอเคได้ครับ
ขอน้ำหน่อย
เชิญคาโคลา
โอ้ยลูกค้ากินแล้วลูกค้า เป็นไงเป็นไงอร่อยไหม รสชาติเป็นไงคะ รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง กินไม่ตอบเลย รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง เอาลูกค้าตอนนี้ลูกค้าไม่คุยกับเราแล้วนะอร่อยมากเลยน้องๆ โอ้โห
วันนี้ร้านเจดีก็ปิดแล้วค่ะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe แล้วกดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย แก้วลง